เล็กๆน้อยๆในเรื่องเกี่ยวกับโยคะ ฝุ่นควันก็มีเป็นปกติ นะคะเชื้อโรคหรือว่าโควิดก็คงยังมีอยู่ยังตรวจอยู่แต่ว่าก็เราก็รักษาระยะห่าง กินอาหารที่เป็นประโยชน์แล้วก็นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอระมัดระวังอย่างเหมาะสมและพอควร เป็นหวัดไม่สบายเป็นไข้กินยาแล้วนอนพักผ่อนให้พอโดยเฉพาะฟ้าทลายโจร มันเป็นตัวช่วยนอกจากว่าโอเคคุณมีวัคซีนมาก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ที่แน่ๆเราไม่เอาตัวเข้าไปเสี่ยง แล้วก็สร้างให้ร่างกายมีภูมิต้านทานที่ดี ก็ถ้าออกไปข้างนอกครูก็ยังเห็นว่าคนก็ใช้ชีวิตปกติ คนยังใช้ชีวิตปกติยังซื้ออาหารการกินออกมาซื้อข้าวของออกมาเดินเป็นธรรมดา เยอะเหมือนเดิม ครูยังไม่เข้าไปเลยเข้าไปนิดนึงออกดีกว่า ก็เรามาทำยังไงถึงจะเสริมสร้างภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันฝึกโยคะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันทางตรงและทางอ้อม บิดยืดนวดและให้เกิดความร้อนภายในคุณเล่นเป็นท่าๆแค่ไม่กี่ท่าที่ครูสอนโอเคมันช่วยให้คุณรู้สึกสบายและรู้สึกว่าผ่อนคลายดีขึ้น แต่ถ้าให้ได้ประโยชน์และภูมิต้านทานที่ทำงานได้ดีก็สู้มาเล่นในคลาสไม่ได้ที่จะได้ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเกิดความร้อนอย่างนุ่มนวลภายในร่างกายที่จะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา กล้ามเนื้อร่างกายแข็งแรงและยืดหยุ่นอย่างเหมาะสม และสมดุลไม่มากไปไม่น้อยไปก็มีผลที่จะทำให้การรักษาซ่อมแซมตัวเองได้ดีกว่าคนเหมือนกับที่ไม่ได้ออกกำลังกายหรือคนที่ไม่ได้ฝึกโยคะ เราช่วยตัวเราเองได้ประมาณนี้แหละนะ แล้วก็ขยับ ตามยุคสมัยก่อนที่จะวันวาเลนไทน์กับวัน กับตรุษจีนใกล้ๆกันจะเป็นตรุษจีนที่ safe เราขยับแค่เราตื่นขึ้นมาเราง่วงๆบางคนเมื่อยคอบ่าไหล่หรือเครียดสะสมคอบ่าไหล่คือมีความรู้สึกว่าตึงและเมื่อยคอบ่าไหล่ของเราสะสมจากการงานที่เราทำ ก็คุณก็ตื่นขึ้นมาคุณอาจจะขยับนิดนึงแค่คุณขยับแบบนี้ มันก็ช่วยทำให้คุณหายใจได้โล่งและสบายดีขึ้น บางครั้งเพราะคุณนอนตะแคงนอนห่อตัวไหล่งุ้มมาข้างหน้าไหล่ห่อวันดีคืนดีก็เมื่อยคอเจ็บคอ ก็นอนมาตั้งนานสะสมมานานจนถึงจุดจุดหนึ่งบางครั้งร่างกายรู้สึกว่าฉันวีคแล้วฉันทนไม่ไหววันดีคืนดีก็รู้สึกว่าเจ็บและเมื่อยขึ้นมาซะอย่างนั้น ก็มาคลายได้ด้วยโยคะอย่างแรกก็คือคุณตื่นมาแล้วคุณก็ขยับขยับแล้วคุณก็ตื่นขึ้นมาคุณดึงหัวของคุณนิดหน่อยกระชับท้องนะคะแล้วยืดคอยาวๆแล้วดึงศีรษะเอน ดึงเชิดรู้ยืนทำก็ได้นั่งทำก็ได้ กำลังอาบน้ำก่อนอาบน้ำ นิดนึง แล้วคลายเปลี่ยนข้าง ดึงค่ะ มือซ้ายวางดึงศีรษะเอ็นขวาดึงค่ะ แล้วกลับค่ะหันหน้าไปซ้าย ทำไมครูมีแต่ตัวครึ่งเดียวอ่ะ ครูขอดูในนี้ก่อนนะคะ โอเคเต็มตกกระจายนึกว่า ครูก็ตั้งค่าออกมาว่าเต็มแล้วคราวนี้เราก็เปลี่ยนข้างดึงหันหน้าไปซ้าย ให้รู้ถึงการคลายของกล้ามเนื้อคอ อันนี้คุณทำ ในระหว่างวัน เวลาคุณทำงานแล้วคุณไม่เมื่อยก็ช่วยบรรเทาไปได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะให้ตอบโจทย์และลึกเข้าไปถึงก็คือเพราะว่ามันจะต้องลิงก์ถึงการใช้กล้ามเนื้อหลายๆส่วนเหมือนข้างล่างสัมพันธ์ถึงข้างบน ขาก็สัมพันธ์ถึงลำตัวลำตัวก็สัมพันธ์ถึงคอบ่าไหล่สัมพันธ์ถึงกันนะคะ แล้วหันหน้าไปด้านขวาแล้วดึงค่ะ อย่าลืมลมหายใจนะคะอย่าลืมรู้สึกตัวนะคะ นั่งดูทีวีรู้ตัวแล้วคุณทำ เป็นพื้นฐานง่ายๆที่จะคลายแบบไม่ต้องเป็นพิธีการอะไรมากมายคุณทำคลายแก้ขัดเป็นช่วงๆได้ ยืดขึ้นเข้า ยืดแล้วยืดคอยาวๆแล้วดันค่ะเชิดดึงคาง นะคะเราต้องยืดคอขึ้นด้วยคุณต้องกระชับตั้งแต่ลำตัวเลยตั้งแต่ท้องแล้วคุณก็ยืดดึงตัวขึ้นแล้วเอามือดันคางแล้วเชิดขึ้น และมือขวาแตะขมับมือเอาขาวางนะคะมือซ้ายลงวางเอาศอกขวาเนี่ยขัดไปทางด้านซ้าย บิดเลยค่ะหันหน้าไปด้านซ้ายเลยค่ะ รู้หายใจค่ะ แล้วกลับมาค่ะยกมือขึ้นหายใจเข้าค่ะ นะคะสลับขาเลยขาในไว้นอกขานอกไว้ในแล้วมือขวาวางพื้นศอกซ้ายแตะไปที่เข่าขวา มือแตะขมับนะคะศอกซ้ายดันลงไปมือขวาดันขึ้นรู้ถึงเอวถึงลำตัวที่ถูกบิดรู้ได้ถึงความสบาย ครูเข้าใจนะคะพออายุถึงจุดจุดหนึ่งหรือความเครียดหรือการงานที่เร่งรีบ หลายๆอย่างจะทำให้คุณรู้สึกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อเนื้อเยื่อหดตัวและเมื่อยฮอร์โมนอายุและวัยมีผล เรายืดคลายอย่างเหมาะสมแต่ก็ต้องกลับมาทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงยืดอย่างเดียว ไม่พอแล้วก็ต้อง counter pose ในการทำอาสนะให้พอให้เกิดความสมดุลด้วย นะคะมันเหมือนกับคนเราในมันเปรียบได้เหมือนกับคนเราในชีวิตประจำวันที่บอกว่าอาหารนี้มีประโยชน์คุณก็กินอยู่อย่างเดียวอย่างเดียวอย่างเดียว ระยะยาวๆคุณจะรู้ว่าเอฟเฟกต์ข้อเสียมันมีของวิตามินที่ดีมีประโยชน์คุณกินไปมากๆๆๆอยู่จุดเดียวแล้วไม่สมดุลมันก็มีโทษ คุณจะรู้ไหมว่าโทษเกิดจากตรงนี้ แต่ถ้าเรามันมีความหลากหลายในการเปรียบได้เหมือนการฝึกโยคะทั้งชั่วโมงตั้งแต่ต้นจนจบ คุณ movement เปลี่ยนทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆหมายความว่ามีหลายๆหลายๆอาสนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาขยับคือให้ทั่วทั้งศีรษะจรดเท้า มันก็จะได้ประโยชน์ทั่วทั้งร่างกายของเรา นะคะมันก็เหมือนกันคุณใช้ชีวิตประจำวันคุณกินอาหารให้หลากหลาย หลากหลายหมู่หลากหลายชนิดหลากหลายสีสันเพื่อให้ได้รับสารอาหารที่ดีเป็นประโยชน์ในมุมต่างๆที่มันเป็นรายละเอียดเล็กๆเข้ามาในร่างกายร่างกายเราก็จะสมดุลไม่ใช่ว่าโอ้กินแต่สีแดงสีแดงสีแดงวิดีกินแล้วสร้างเลือดไม่คุณก็จะต้องสีเหลืองสีขาวคืออาหารน่ะ สีแดงก็ โดยง่ายๆคือบำรุงเลือด เกิดเพิ่มความร้อนช่วยให้การหมุนเวียนเลือดลมในร่างกายดีสีขาวเนี่ยเป็นเรื่องของกระดูกและกล้ามเนื้อ สีเหลืองเนี่ยเป็นตัวของกล้ามเนื้อก็คือทุกมุมของอาหารน่ะแยกได้ตามสีสัน ทุกสีมีประโยชน์สีเขียวก็ดีอย่างหนึ่งก็คือผัก สีขาวก็คือข้าวให้พลังงาน ให้พลังงานให้กล้ามเนื้อให้เรารู้สึกว่ามีแรง ก็คือมันจะมีมุมในมุมต่างๆของเขามันก็เหมือนกับคนใช้ชีวิตที่มีความสมดุลกับการฝึกโยคะ นะคะ มีเวลามาฝึกโยคะด้วยกันนะคะที่โยคะมนัสนันสี แอทสีลมอยู่ถนนสีลมค่ะ State Tower ติดต่อสอบถามได้นะคะหรือถ้าคุณไม่มีเวลามาคุณทำตามคลิปนี้คุณก็ได้ประโยชน์เพราะว่าครูให้คุณทำอย่างสมดุลนะคะ โอเคค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะกับครูหน่อยที่โยคะมนัสนัน แอทสีลม โยคะเพื่อสุขภาพ